อือ อือ โอ้ย โอ้ยอือ อือ อือทำหน้าสิลูก อือ อืมแม่เป็นกำลังใจให้นะลูกนะอือออกนะลูกนะ อ่ะอืออือนะ แม่เป็นกำลังใจให้นะลูกนะ อือนะลูกนะ อืออือก่อน อือ ผมอื้อไม่ค่อยออกครับ ผมอื้อไม่ค่อยออก แม่มุกต้องเป็นกำลังใจให้ใช่ไหมครับใช่ไหมไหนบอกกล้องก่อน ใช่ไหมครับไหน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 ทำหน้าหล่อนะ โอ้ไหนไหนไหนจะอ้วกนี่อ้วกนี่ อ้วกทำไง อ้วกทำไง อ้วก ไม่มีอารมณ์ครับผมไม่มีอารมณ์ครับผมกำลังอึ้งครับ อืม กลิ่นแรงมากเลยแต่แก้มเนี้ย หอมหอม